พระพุทธศาสนา นี้เท่านั้น ที่สามารถแก้การเกิดตาย ของสัตว์โลกได้ และพระพุทธศาสนามีความมุ่งหมายที่จะ ประกาศธรรมสอนโลกเพื่อแก้การเกิดตายของสัตว์ ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่โตไปเรื้อรังประจำวัฏจักรนี้มานานแสนนาน ไม่มีสิ่งใดในโลกทั้งสามนี้จะแก้ปัญหานี้ให้ เสร็จสิ้นลงไปได้หรืออย่างน้อยก็เบาบางไม่มี มีพุทธศาสนานี้เท่านั้น ทำไมถึงทราบว่ามีพุทธศาสนานี้เท่านั้น ก็เพราะศาสนานี้แสดงถึงสัจธรรมทั้งสี่ประการนี่คือทำทำเครื่องสังหารวัฏจักรโดยแท้ อย่างอื่นไม่มีทาง เมื่อ ได้เข้าใจ จากการได้ยินได้ฟัง แล้วจะเป็นทางหนังสือก็ตามจากครูอาจารย์ก็ตามหรือจากพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้าก็ตาม แล้วนำไปประพฤติปฏิบัติตามหลักสัจธรรม ที่เป็นเครื่องมืออันยอดเยี่ยมทำลายวัฏจิตวัฏจักรของสัตว์ โลกนี้แล้วนำไปปฏิบัติ อันนี้เป็นเครื่องพิสูจน์ได้อย่างชัดเจนโดยไม่ต้องถามผู้ใดเลย ขอให้ดำเนินตามหลักสัจธรรมทั้งสี่นี้เถิดหรือ สติปัฏฐานสี่ เป็นธรรมที่แน่นอนตายตัวที่สุด ไม่มีกิเลสตัวใดจะเล็ดลอดออกไปจาก เครื่องมืออันนี้ที่จะสังหารไม่ได้หรือค้นไม่พบ หาไม่เจอ อย่างนี้ไม่มี สัจธรรมทั้งสี่จึงเป็นเครื่องยืนยันหรือเป็นหลักชัยของพระพุทธศาสนามาเป็นประจำศาสนา นี้ไม่ว่าพระพุทธเจ้าพระองค์ใด เป็นศาสดาเอกขึ้นมาก็ตรัสรู้ธรรมสัจธรรมทั้งสี่นี้ และนำสัจธรรมทั้งสี่นี้ประกาศกังวานแก่โลกเรื่อยมาจนกระทั่งถึงพวกเรา นี่เป็นศาสนธรรมหรือเป็นสัจธรรมที่ ที่ถูกต้องแม่นยำ และสมมรรคสมหมายแก่ผู้ปฏิบัติโดยไม่ต้องสงสัย ความมุ่งหมายบ่งบอกอย่างชัดเจนก็คือเพื่อแก้ปัญหาความเกิดตาย ของจิตแต่ละดวงละดวงเฉพาะอย่างยิ่งมนุษย์เราเป็นสำคัญ นี่เท่านั้น ผลพลอยได้ต่อไปคือยังเมื่อยังไม่ถึงจุดหมายปลายทางที่ พุทธศาสนา ต้องการอย่างแท้จริงก็ ให้ไปเกิดในสถานที่ดี ความทุกข์เบาบางลงและเป็นการสร้างปณิสัย ให้เบาบางให้มีความมากมูลขึ้นโดยลำดับสิ่งที่เป็นข้าศึกต่ออรรถต่อธรรมต่อความที่ไม่ให้เกิดตายนั้นได้แก่กิเลส ก็อันนี้ก็จะค่อยเบาบางลงไปโดยลำดับลำดา เพราะฉะนั้นท่านจึงเรียกว่าสร้างบารมีความจริงก็คือสังหารสิ่งที่เป็นข้าศึกอยู่ภายในจิตใจนั่นแหละ การสังหารเป็นประโยชน์อันสำคัญมากสำหรับผู้มุ่ง หวังความพ้นทุกข์ต้องทำอย่างหนักมือ สละเป็นสละตายเช่นเดียวกับเขาเข้าสู่แนวรบ ชนะเท่านั้นเป็นความมุ่งหมายของนักรบเอาไม่ชนะก็ตาย เป็นความมุ่งหมายอย่างแรงกล้าของนักรบในสงครามนี่ก็เป็นเช่นเดียวกัน เป็นความมุ่งหมายอย่างแรงกล้าของพระพุทธเจ้าที่จะประกาศธรรมสอนโลกให้ได้รู้ได้เห็นตามพระองค์ท่านในขณะเดียวกันก็เป็นการสังหารกิเลสซึ่งฝังจมอยู่ภายในจิตให้หลุดลอยออกไปได้ตรัสรู้หรือได้บรรลุธรรมตามเสด็จพระพุทธเจ้าทันดังพระเบญจวัคคีย์ทั้งห้าเป็นต้น นี่เป็น พระประสงค์ อย่างแรงกล้าของศาสดา องค์ปัจจุบันของเรา จากนั้นก็ลดหย่อนกันลงไปตามกำลังวาสนาของผู้จะกล้าเดินได้เพียงใด และจะสังหารวัฏจักรวัฏจิต สิ่งที่เป็นข้าศึกต่อจิตใจนี้ได้มากน้อยเพียงไร เช่นไม่ได้เป็นพระอรหัตบุคคลก็ให้เป็นพระอนาคาบุคคล ไม่ได้พระอนาคาบุคคลก็ให้ได้พระสกิทาคาบุคคล หากไม่ได้ถึงขั้นพระสกิทาคาบุคคลก็ให้ได้ถึงพระโสดาบันบุคคล หรือเป็นกัลยาณปุถุชนเป็นลำดับลำดาลงมานี่เป็นผลพลอยได้ที่ เคลื่อนมาหรือว่าที่ลดหย่อนลงมาจากอันดับหนึ่งคืออรหัตบุคคลซึ่งเป็น ภูมิที่สูงสุดหลุดพ้นจากการเกิดแก่เจ็บตายโดยประการทั้งปวง รองลำดับลงมาก็คือพระอนาคามี ท่านเหล่านี้ ที่อยู่ของท่านเป็นความแน่นอน ตามขั้นภูมิแห่งธรรมของท่านที่แก่กล้า มีความเหลื่อมล้ำต่ำสูงต่างกัน อันดับแรก ก็ไม่พ้นที่จะเกิด ชั้นสุทธวาสในชั้นที่หนึ่ง คืออวิหา ชั้นที่สองตามภูมิแห่งจิตภูมิแห่งธรรม อัตปา ชั้นที่สามสุทัสสาชั้นที่สี่สุทัสสี ชั้นที่ห้า จะแก่กล้าเต็มที่ อกนิฏฐา เลยจากอกนิฏฐาแล้ว ก็พ้นหลุดพ้นเข้า ก้าวเข้าสู่นิพพาน นี่เป็นลำดับลำดามาเช่นนี้นี่เป็น พระประสงค์ของพระพุทธเจ้าผู้ประทานพระศาสนาไว้ตลอดถึงการแนะนำสั่งสอนสัตว์โลก ทรงมีความมุ่งหมายอย่างนี้เป็นสำคัญในภายในพระทัย เราจะเห็นได้จาก ปัจฉิมมยาม ทรงเล็งญาณดูสัตวโลกว่าผู้ใดจะมาคล้องกับตาข่ายคือพระญาณของพระองค์ และชีวิตจะมาถึงอย่างรวดเร็วทั้งๆที่มีนิสัยอยู่นั้น ก็เสด็จไปโปรดคนนั้นก่อน แล้วไปแสดงธรรมในสถานที่เช่นใดมีความมุ่งหมายอย่างแรงกล้าสำหรับธรรมประเภทสูงสุดนี้ เป็นพื้นฐานของพระทัย แห่งพระพุทธเจ้า ไม่ทรงลดละ ผลภายได้ก็ดังที่กล่าวนั้น แสดงธรรมแต่ละครั้งละครั้ง ด้วยความสัตย์ความจริงด้วยความรู้ความเห็นจากพระทัยของพระองค์จริงๆแสดงอย่างอาถรรพ์ให้สัตว์บรรดาพุทธบริษัททั้งหลายได้ทราบ บางพวกได้สำเร็จพระ อรหัต ผลในขณะที่ฟังนั่นแหละ บางพวกสำเร็จพระสกิทาคาบางพวกสำเร็จพระอนาคาบางพวกสำเร็จพระสกิทาบางพวกสำเร็จพระโสดา บางพวกก็เข้าถึงสรณะเป็นกัลยาณปุถุชน นี่เป็นผลพลอยได้โดยลำดับลำดา เรียกว่า ผลมาตั้งแต่สุดยอดโดยลำดับลงมาดังที่กล่าวมานี้เป็น ความมุ่งหมายของศาสดาที่ประทานพระโอวาทไว้และประทานธรรมแก่โลกโดยตลอด เพราะฉะนั้นพุทธศาสนาจึงเป็นศาสนาที่สำคัญมากในการแก้ความเกิดตายประจำจิตของสัตว์โลกให้หลุดพ้นไปได้เป็นอันดับแรกอันดับต่อไปก็ตัด ทอนวัฏฏะวนวัฏจิตวัฏจักรที่แสนยืดยาวนั้นให้ หดสั้นเข้ามา โดยลำดับลำดาจนกระทั่งถึงกุดด้วนไปไม่มีอะไรเหลือภายในจิตใจกลายเป็นใจที่บริสุทธิ์พุทโธขึ้นมาก็เพราะศาสนธรรมเหล่านี้ นี่จึงเรียกว่าเป็นศาสดาองค์เอกด้วย เป็นศาสนธรรมที่เอกด้วยเรียกว่าพุทธศาสนานี่เป็นพุทธศาสนาที่เอกเอาอยากทราบว่าเป็นพุทธศาสนาที่เอกให้ดำเนินตาม ปริยัติศึกษามาแล้วได้ยินได้ฟังจากครูจากอาจารย์มาแล้วเริ่มต้นตั้งแต่เกสาโลมานะขาทันตาตะโจที่ได้รับมาจากครูชาเรียกว่า เป็นการศึกษาแล้วในเบื้องต้น และดูตำรับตำราและฟังจากครูจากอาจารย์ไปประพฤติจากนั้นก็นำไปประพฤติปฏิบัติ ตามที่ท่านสอนนี้ จะไม่เป็นอื่น ผลอย่างใดอย่างหนึ่งจะต้องได้อย่างแน่นอนเพราะธรรมเหล่านี้ตีตะล่ำเข้าสู่จุด อันเป็นผลที่จะได้ดังที่กล่าวมาแล้วทั้งนั้นนับแต่อรหัตบุคคลลงมาจนกระทั่งถึง กัลยาณปุถุชนจะไม่นอกเหนือจากสวากขาตธรรมที่ตรัสไว้ชอบแล้วด้วยการปฏิบัติของผู้ปฏิบัติเอาจริงเอาจังนี้เลย จะต้องปรากฏ นี่เป็นข้อยืนยัน คือภาคปฏิบัติ ปริยัติเมื่อศึกษาแล้วให้ปฏิบัติ ตั้งแต่เริ่มจิตตภาวนา จากกำหนดพุทโธธัมโมสังโฆในภาวนาบทใดก็ตามนี่เรียกว่าภาคปฏิบัติ พยายามรักษาใจบังคับจิตใจไม่ให้คิดไปในสิ่งที่ไม่ควรคิดเรียกว่าสิ่งที่ผิดไม่ให้คิด พยายามหักห้ามไม่ให้คิดให้คิดในสิ่งที่ถูกเช่นคำบริกรรมภาวนา นี่เป็นหลักใจของการอบรมบ่มอินทรีย์ของตัวเอง จนปรากฏเป็นความสงบเย็นขึ้นมา เนี่ยเราจะเราพิสูจน์จิตตัวเกิดตายที่ว่าเกิดตายเกิดตายหมายถึงจิตนี่ มีเชื้อแล้วเขาไปอาศัยร่างนั้นร่างนี้ ร่างหยาบร่างละเอียดที่ร่างที่ ไม่มองเห็นด้วยตาเนื้อก็มี ร่างที่มองเห็นได้ชัดเจนอย่าง สัตว์บุคคลทั่วๆไปนี้ก็มี อย่างเป็นเปรตเป็นผีเป็นสุรกายที่ให้ชื่อให้นามต่างๆนั้นไม่มีประมาณมากยิ่งกว่าที่เรามองเห็นด้วยตานี้เป็นไหนๆนี่ก็เป็นภพแต่ละอย่างละอย่างที่จิตเข้าไปแทรกสิงไปอาศัย ตัวจิตเองไม่เคยตายตัวจิตเองไม่เคยชิบหายหากเป็นนักท่องเที่ยวอย่างนี้ตลอดมา ทางหลวงปู่มั่นท่าน ว่าไว้ว่าจิตคือนักท่องเที่ยว นั่นแหละท่านผู้ปฏิบัติ เป็นผู้พูดออกมาเองด้วยความรู้จริงเห็นจริงจริงๆไม่ใช่มันพูดออกมาแบบด้นเดาเกาหมัด ผู้ปฏิบัติพูดตรงไหนถูกตรงนั้นเพราะท่านพูดออกมาจากภาคปฏิบัติของท่านความรู้เห็นของท่านประจักษ์ใจเต็มที่แล้ว จึงสามารถพูดออกมาได้อย่างเต็มปากไม่กระดาก ไม่สะทกสะท้าน นี่ท่านว่าจิตก็ คือนักท่องเที่ยว นี่แหละความท่องเที่ยวของจิตเป็นสำคัญเราจะเริ่มทราบตั้งแต่ภาคปฏิบัติจิตตภาวนาเราเริ่มทำจิตให้สงบ ถ้าเราอยากจะทราบ ตามหลักความจริงที่พระองค์ประกาศสอนไว้มาตั้ง สองพันห้าร้อย กว่าปีนี้แล้ว มันมีตั้งแต่ชื่อ ส่วนมากมีแต่ความจำเต็มหัวอก ความความจำเต็มปากพูดได้คล่องยิ่งกว่านกขุนทอง แต่ภาคปฏิบัติไม่ปรากฏกิเลสตัวไหนจะ เป็นตัวที่เปราะที่สุดหลุดลอยออกไปโดยที่ไม่ได้ชำระสะสางกันบ้างเลยนั้นไม่เคยมีในธรรมของพระเจ้าได้กล่าวไว้ว่าเปราะที่สุด บรรดากิเลสหรือหลานเหลนของกิเลสเปราะแม้ ปู่ย่าตายายของกิเลสจะเหนียวแน่นแก่น ผูกมัดพวกเราก็ตามแต่เหลนหลานเหลนของกิเลสนั้นเปราะอย่างนี้ไม่เคยมี พ่อมันเป็นยังไง ปู่ย่าตายายเป็นยังไงหลานเหลนมันเป็นอย่างนั้น มันเหนียวมันแน่นเหมือนกันหมดแสดงออกมาแต่ละอย่างละอย่าง มีแต่ลวดลายของกิเลสทั้งนั้น ที่จะทำให้เรา ลุ่มหลง แล้วยอมจำนนตามมันหาทางต่อสู้ไม่ได้ นี่เรื่องของกิเลสเป็นเช่นนี้
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา พระชื่อขวัญตาไพร่ฟ้าประชาชี อนงทรงคุณ บุญบารมี กอบกรณี มิได้มีเว้นไว้ พระกมลเปี่ยมกรุณา เหมือนตาราช่ำยินมิคลาย พระชมเพียงสมเพลิดเพลิน งามใจกายชายชัดกษัตรี สุดา ของไทยทั้งลาถวายสดุดี เจริญพระชน วิมลนารี ศักดิ์ทรงโสภีผู้จักรีศรีวงศ์ ขอเทวาทั่วทั้งฟ้าดิน คุ้มสิรินทินอุรุพงษ์ เสริมขวัญเชิดชันยิ่งยง สืบศักดิ์ทรงยืนยงไปชั่วกาล สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ของไทยทั้งลาถวายสดุดี เจริญพระชน วิมลนารี ศักดิ์ทรงโสภีผู้จักรีศรีวงศ์ ขอเทวาทั่วทั้งฟ้าดิน คุ้มสิรินทินอุรุพงษ์ เสริมขวัญเชิดชันยิ่งยง สืบศักดิ์ทรงยืนยงไปชั่วกาล
สองเมษา ทั่วลา รวมใจ อนุรักษ์มรดกไทย ข้าล้ำเฉลิมพระเกียรติเกริกไกร ลือเลือง พระเทพรัตน์ทรงคำ สืบเกื้อ ศิลป์สยาม
แสงจรัสลา รัตนาประภัสสรเจ้าฟ้าสิรินธรพระธิดาสยามินทรงรู้ขนานะ ชำนิสัพพศาสิน สอดวงระนาดยินพระประเลงและเพลงเรา พุทธภาษาศาสตร์พระสามารถปราดเปรื่องคล่อง ร้อยแก้วทั้งร้อยกรองวรรณศิลป์กวินการประติมาสถาปัตย์บูรณาวัดโบราณสถานทรงสนองแม่กองงานวัดพระแก้วและบริบูรณ์ ทรงพดุงมุ่งสืบสานการช่างไทย รักษาไว้ ช่างสิบหมู่มิรู้สูญ ตั้งโรงเรียนผู้ใหญ่ไว้ได้เพิ่มพูน จัดเป็นศูนย์ศิลปะไทยอยู่ในวัง ภาพลายเส้น สุนทรีฝีพระหัตถ์ ทรงถนัด ประวัติศาสตร์ชาติจีรังห้องสมุดเฉลิมราชกุมารีที่ช่างตั้ง สนองดัง พระราชปณิธานอ่านทั่วไทย
น้อม เกล้าถวายบังคม สมเด็จพระเทพรัตน์ ขัตติย นาถนารี แก้วกวีศรีสยาม เจริญรอยตามพระบาท บรมราชพระชนกธนุมรดกของ ชาติ จอมปราชญ์สรรพศาสตร์ศิลป์ แผ่นดินไทยไม่สิ้น ศิลปะวัฒนธรรม องค์อุปถัมภ์ สืบไว้ พระสมัญญาเทิดไทย เลิศแล้ว วิสิตศิลปิน